ริงเนี่ย เราจะปล่อยให้มีการนำเสนอยติโดยคุณอรรถกรก่อนนะครับ
อืม
แล้วเราก็ดูเอ้ยทำไมไม่ยอมเข้ามาประชุมกันนะครับ
อืม
จากนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับว่าพวกเราก็ไม่ได้ว่าพอเข้ายติปั๊บแล้วเราขอนับองค์ประชุมทันทีนะครับเราให้มีการนำเสนอยติก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเช็คครับที่ลานจอดรถอ้าว
อืม อืม
จริงๆเนี่ยเราเช็คตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วครับ
อืม
ปรากฏว่าลานจอดรถชั้น B2 ซึ่งสสมักจะจอดกันเนี่ยก็โล่ง
อืม
เราก็คิดว่าหรือออกไปทำธุระปะปังหรือเปล่าเราก็
อืม
สักช่วงบ่ายสองบ่ายสามเราก็เช็คเอาโล่งยิ่งกว่าเดิมนะครับ
อืม
เราก็เดี๋ยวไม่โอเคไม่เป็นไรเราก็
อืม
ถือว่าเปิดโอกาสก็ลองให้นำเสนอกันไปก่อนก็ปรากฏว่าก็ยังไม่เห็นท่าทีว่าจะเข้าประชุมไปเดินอยู่นอกห้องก็ปรากฏว่าโล่งเลย
อืม ไม่มีเหรอคุณอดิศรบอกว่าก็เดินอยู่รอบๆนั่นแหละ
มัน โหถ้าเกิดเดินก็ต้องมาแล้วครับประธานกดออดต้องกี่ครั้ง
อืม
คือผมว่า เราคุยกันตรงๆเถอะว่าสสของฝากฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโดดล่ม
อืม
แล้วก็ไม่เข้าประชุม
อืม
นะครับ
อืม
คือ พี่ยุทธครับคุณไบรท์เอาง่ายๆครับ
ค่ะ
ญัตติไหนสำคัญไม่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการมาบีบน้ำหูน้ำตาดึงดราม่าทำขึงขังโทษฝ่ายค้าน ง่ายๆเลยครับมันอยู่ที่จำนวนสสที่เข้าประชุมจริงไหมพี่ยุทธอ่ะ
อืม
ผมถามแบบโดยสามัญสำนึกของคนน่ะถ้าเกิด พี่ยุทธเข้าประชุมวาระไหนสำคัญพี่ยุทธต้องเข้าประชุมถูกไหม
ใช่ฮะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่เข้าประชุมคุณโดดล่มก็คือคุณไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นน่ะ
อืม
แต่คุณมาตีอกชกตัวโอ้มาบีบน้ำหูน้ำตาออกมาแถลงข่าวโทษคนนั้นโทษคนนี้
ไม่ เอาตรงนี้ก่อนไอ้ที่ตีอกชกหัวตัวดึงดราม่าบีบน้ำตาปัญหาความเดือดร้อนอันนี้ใครดึงเนี่ย
ครับ ก็ไม่เห็นเลยครับว่าจังหวะที่เราขอนับองค์ประชุมเนี่ยก็ นะก็โอ้ลุกขึ้นมาประท้วงใหญ่เลยอย่างเงี้ยครับ
ผมพอดีไม่ได้ตามอยู่ตลอดคุณวิโรจน์เล่าให้ฟังหน่อย
พูดถึงปัญหาของพี่น้องประชาชน
มันยังไงหลายคนลุกขึ้นมาบีบน้ำหุนตายงั้นเหรอ
ก็บอกว่าปัญหาของพี่น้องเกษตรกรสำคัญ เราก็เห็นว่าสำคัญลองดูสิครับพี่ยุทธเรื่องนี้เราประชุมกันภายในพรรคก้าวไกลนะผมว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่อยากจะร่วมอภิปราย
อืม
ผมก็บอกว่าอย่างนั้น ผมก็บอกกับสสทุกคนครับว่าต้องเข้าประชุมนะเพราะว่าเนื้อหาสาระในการประชุมครั้งนี้มัน
อืม สำคัญ
สำคัญครับ
อืม
เพราะว่าสสหลายท่านเนี่ยในบางจังหวัดก็มีสสหลายพรรคใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ต้องดูทิศทางของการอภิปรายของสสท่านอื่นที่อยู่พรรคอื่นด้วยเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าเราต่างพรรคกันจะต้องนั่งค้านกันเสมอไปอะไรที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกัน
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราเห็นว่ามีสสของฝากฝ่ายรัฐบาลในจังหวัดนี้ จะมีการพูดในญัตตินี้เราก็บอกสสของพรรคเราที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันคุณลองฟังซะแล้วก็เดี๋ยวฟังปุ๊บเดี๋ยวคุณจับประเด็นแล้วถ้าเกิดคุณมีความคิดเห็นตรงเห็นต่างอะไรเนี่ยคุณก็ร่วมอภิปรายได้